สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับโดยว่าตลาดหุ้นในวันนี้ถือว่ามีการปรับตัว เพิ่มขึ้นในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายได้ว่าไปไกลถึงเรียกว่าแตะทะลุ 1,680 จุดนะแต่ก็ ไม่สามารถผ่านไปได้ได้ยืนได้ได้ว่ามาปิดลงมาต่ำกว่า 1,680 จุดแต่ว่าณตอนนี้เองนะณเวลา 16:40 น.ดัชนีอยู่ที่ปิดที่นะครับ 1,677.24 จุดคิดเพิ่มขึ้น 3.02 จุดคิดเป็น 0.18% มูลค่าการซื้อขาย 76,195.64 ล้านบาท นะครับเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการเขียวเล็กๆนะแต่เป็นการเขียวที่ ทรงพลังนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้บทบาทในส่วนของหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะโดยเฉพาะตัวของ CRC มีบทบาทสำคัญได้ว่าทำให้สภาพอากาศหรือว่าการเก็งกำไรเข้ามาแบบว่า หนาแน่นนะครับในหุ้นของกลุ่มค้าปลีกเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้รวมถึงมองแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้หุ้นบ้านเราบวกกว่า 3 จุดนะครับคุณกรภัทรช่วยสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ครับก็ตลาดก็เป็นภาพของการแกว่งตัวแบบ sideway นะครับเพราะว่า บรรยากาศตลาดเองก็ยังกังวลต่อสัญญาณตัว bond yield สหรัฐที่เร่งขึ้นนะครับก็ทำให้หุ้น big cap หลายๆตัวก็อาจจะมีภาพการพักตัวนะครับว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับขณะที่แรงประคองเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่ม Energy นะครับแล้วก็หุ้นที่เป็น ในลักษณะตัว value play นะครับช่วยประคองตลาดขึ้นมานะครับ ในส่วนตัววันพรุ่งนี้เองตลาดก็ยังคง เป็นภาพของการแกว่งตัวในลักษณะนี้นะครับก็จะมีกรอบแนวต้าน 1,685 นะครับรับอยู่ที่ 1,660 ครับผม
ครับผมเราไม่ได้เห็นหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกโดยเฉพาะตัวของ CRC วันนี้ถือว่าบวกกว่า 9% เกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่า CRC ก็เป็นหุ้น top pick ของเราในวันนี้นะครับประเด็นหลักคงเป็นเรื่องตัวคาดการณ์กำไรไตรมาส 4 นะครับที่มีแนวโน้มดีกว่าที่เราคาดหมายไว้นะครับแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ภาพของตัวสัญญาณยอดขายนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยก็ดีขึ้นเวลาหุ้นที่เป็นภาพของการที่ underperform มานานนะครับแล้วมีปัจจัยบวกในเรื่องตัวเทรนด์ของ earning ไตรมาส 4 แล้วก็ outlook ในช่วงไตรมาส 1 ที่มีแนวโน้มจะดีเนี่ยนะครับก็จะมีแรง cover version กลับนะครับค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็สะท้อนออกมาในตัว CRC วันนี้ครับผมในส่วนตัวมูลค่าพื้นฐานก็วางไว้ที่
ครับผม
40 บาทครับผม
ครับผมเห็นในส่วนของ MSCI นะฮะ Rebalance นี่จะประกาศรายชื่อหลักทรัพย์ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์คุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
ครับก็ติดตามนะครับบ้านเราเองหุ้นหลุดไม่น่าจะมีนะครับแต่หุ้นเข้าเนี่ยต้องลุ้นกันนิดนึง ก็จะมีตัว KCE ของ Com7 นะครับเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะเข้านะครับตัว MSCI Global Standard Index รอบนี้นะครับถ้าเข้าก็ต้องบอกว่าจะเป็นโมเมนตัมบวกสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยด้วยแล้วก็เป็นภาพบวกตัวหุ้นรายตัวอย่างตัว Com7 กับ KCE ด้วยครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอบคุณคุณกรพัฒน์นะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณ กรพัฒน์วรเชษฐ์ถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งนะเรียกว่าฝ่ายวิเคราะห์นะของทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนั่นคือกูรูท่านแรกนะอยู่ได้ยินมาต่อสายถึงคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าจะมาฉายภาพนะครับเรียกว่าภาพรวมตลอดทั้งวันรวมถึงแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้บวกกว่า 3 จุดนะครับเรียกว่าวันนี้ระหว่างชั่วโมงไปไกลถึง 1,681 จุดแต่ก็ปิดออกมาต่ำกว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับภาพรวมวันนี้ครับ
ครับผมนะครับก็ถ้าดูสถานการณ์ต่างประเทศนะครับก็อาจจะมีประเด็นลบเล็ก นะครับกับเรื่องของการคาดหมายการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งที่โชคดีคือว่าอเมริกาคือมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับที่ออกมาเพิ่มขึ้นถึง 467,000 ตำแหน่งนะครับคาดไว้คือ 150,000 ตำแหน่งนะครับทำให้ สถานการณ์ของอเมริกาก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ทางกลับกันในภาคของตัวธนาคารกลางอังกฤษนะครับแล้วก็ทางยุโรปนะครับ sentiment ก็เป็นในทางลบนะครับก็คือว่า ของอังกฤษนั้นจะมีการขึ้นดอกเบี้ย อีกครั้งหนึ่งครับจาก 0.25% เป็น 0.5% นะครับแล้วก็ทางธนาคารกลางยุโรปนะครับส่งสัญญาณเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับลด PEPP ในอนาคตนะครับซึ่งในประเด็นต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยลบนะครับแต่ประเด็นในประเทศนะครับคือเรื่องของประกาศเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาถึง 3.23% นะครับจากเดิมคือธันวาคมเนี่ยอยู่ที่ 2.17% นะครับความหมายคือว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแต่ถ้าดูประมาณการของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็คาดว่าในช่วงของ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับทิศทางของเงินเฟ้อไทยเนี่ยน่าจะไม่ได้ดู เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับก็คือว่าทิศทางที่น่าจะอ่อนตัวลงมากกว่านะครับรวมไปถึงในการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับคือในช่วงของเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลายภาคส่วนทั้งการส่งออกการลงทุนการบริโภคการผลิตนะครับหรือแม้แต่ภาคบริการเนี่ยส่วนใหญ่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ดีนะครับก็คงต้องรอลุ้นกันในการประกาศตัวเลข GDP ไทยประจำไตรมาสที่4นะครับซึ่งจะมีการประกาศกันในช่วงของวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งคาดว่านะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นตัวเลขบวกนะครับเพราะก่อนหน้านี้ไตรมาส3ลบไป 0.3% นะครับแต่ไตรมาส4เนี่ย ในบลูมเบิร์กคาดไว้ถึง 2.5% นะมัน sentiment แบบนี้ส่งผลให้ ในภาพของตัวฟันโฟนะครับยังเข้ามาอยู่ทั้งตลาดตราสารหนี้ทั้งหุ้นนะครับแล้วค่าเงินบาทก็ค่อนข้างจะแข็งนั้นในภาพของหุ้นไทยเองของเรื่องของโฟต่างประเทศผมเชื่อว่าทิศทางน่าจะเข้ามาต่อก็คิดว่าในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าคงมีการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ข้อหนักของการเทรดแบบ sideway up นะครับคืออาจไม่ได้ขึ้นพูดป้าดนะครับเป็นการเทรดแบบบวกเล็กๆนะครับแนวประมาณแถว
อืม
1,680 นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดต้านเล็กๆนะครับผ่านไปคือ 1,720 จะเป็นแนวต้านถัดไปครับ
ครับผมเอ๊ะคุณบรรเดิมครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี่กนง.บ้านเราจะมีการประชุมเรื่องนโยบายดอกเบี้ยนะครับคุณพนมภพมองอย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ครับผมก็ประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยในประเทศไทยนะครับถ้าดู sentiment ของเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยผมมองว่ายังน่าจะมีโอกาสที่ปรับขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนมกราคมจะเพิ่มขึ้นถึง 3.23% นะครับแต่ประเด็นที่มองนะครับก็คือภาพของเศรษฐกิจไทยหลายๆตัวนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับทำให้ความจำเป็นในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามของเขาเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นว่าการฟื้นตัวนั้นยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับนั้นเลยมองภาพก็คือว่าผมมองว่าประเด็นของกนง.นะครับไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยต้องดูว่าความเห็นของกนง.เกี่ยวกับเงินเฟ้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นอย่างที่ทุกคนประมาณการหรือไม่ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณพนมภพสงเคราะห์มากเลยนะฮะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณพนมภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเรียกว่าแหม่ครบเครื่องทั้งสองกูรูเลยนะทั้งคุณกรพัฒน์ค่ายโนมุระนะรวมถึงคุณพนมภพจากค่ายหยวนต้านะครับนี่คือ2กูรูนะในช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับ